ทำอะไรกินจ้าสาวติ๊ก
แกงเห็ดผึ้งขมจ้า เห็ดผึ้งขมออกจากช่องฟิตที่น้องอิ๋วส่งมาให้พี่น้องจ้า นี่ มื้อนี้คิดอยากเมนูสิแกงเห็ดผึ้งขมกิน และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากพี่น้องไปติดตามช่องน้องอันดาสตอรี่แหน่เด้อ ขาดอยู่นิดหน่อยกะสิผ่านกฎเลยพี่น้องจ้า ผู้ใดยังบ่ไปติดตามไปติดตามให้แหน่เด้อจ้า มา แกงเห็ดผึ้งขมบัดนี้ แกงเบิดเลยบ่เนาะ หรือแกงจักถ้วยน้อยพอ หลายเด้นี่เนาะ
หลายแหละ
บ่เบิดดอก บ่เบิดดอก แกงจัก นี่ ส่ำนี้พอ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง นี่ก็ในเครื่องของเฮามี สาวติ๊กสิแกงใส่บวบนำ รอน้ำเดือดค่อยใส่ บ่าวเคนขอมีดแหน่ โอ้ สาวติ๊กก็เตรียมบ่พร้อมเลย
เออ แบบนี้ เดี๋ยว
ขอมีดแหน่ข้างหลังบ่าวเคนนะ แดดตอนเช้าเด้อจ้ะ พอดี พอดีอาบผิวเนาะ
อุ่น
อุ่นๆ สาวติ๊กเพิ่งอาบน้ำมา ผมยังเปียกอยู่เลยนี่
ดีอุ่น
อากาศเย็นจ้ะ บ่ถึงกับหนาวมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี่หนาว
หนาว เมื่อวานไม่มีแดด
เมื่อวานไม่มีแดด แกงใส่บวบนำ บวบน้อย ฤดูนี้บวบกินจนบ่อยาก
บวบหอม
อันนี้บวบสั้นจ้ะ บวบหอม บวบยาวมันก็หอม เดี๋ยวพี่น้องทำพันธุ์ ขอพันธุ์ เดี๋ยวสาวติ๊กจัดให้
ให้ขึ้นเปื่อยสักหน่อยก่อน
แม่น ผักติ้ว ใส่เลย
เผื่อเพิ่นออกรสเนาะ รสชาติเปรี้ยว น้ำนัวเพิ่นจะออก
เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่อยใส่ปลาแดกจ้ะบัดนี้ พอดี บวบสุกพอดี
น้ำเดือดแล้ว
ใส่น้ำปลาแดก
แต่บรรยากาศอุ่นดีไหม ทั้งหน้าเตาทั้งแดด
มันบ่อยากอุ่นแล้วมันอยากฮ้อนเลย
แสบพลังพุ้นละ
<laughs> ผงนัว อ๋อ
อากาศบ่คือเมื่อวานเด้อ แกงส้มฮ้อนๆ คาเตา มื้อนี้มานั่งคาเตาเบิ่งดิว
ฮ้อน
ฮ้อน หมดแล้วบ่พายุ ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
บ้านเฮาโดนฝนตกลัดแจ้งสองมื้อ น้อยหนึ่ง มื้อละไม่ถึง 5 นาที
ส่ำน้ำค้าง
<laughs>
ส่ำน้ำค้าง บ้านสาวติ๊กสองมื้อเนาะ บ้านพี่น้องอ่วมอยู่ได้วะ
อ่วมอยู่ได้ น้ำหลาย
น้ำท่วมเข้าอยู่
แม่น
เอ้ย เรียบร้อยจ้ะเมนู มาใกล้ๆ บ่าวเคน
แกงเห็ด
หอมมากตอนนี้ แกงเห็ดผึ้งขม ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้องจ้า บ่ได้กินนานเลย คิดอยากมื้อนี้ ในช่องฟรีซเฮาเต็มไปด้วยเห็ด แม่น เราอยากเมนูหยังเฮาก็เอาออกมา เห็ดเผาะก็ยัง
ใช่
เห็ดละโงกก็ยัง เห็ดปวกก็ยัง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งหวานยังเบิด
เห็ดสดๆ จากตู้เย็น
<laughs> สดอยู่อะ นี่ มา พร้อมเสิร์ฟจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำสาวติ๊กเด้อ มา มาพี่น้อง บัดนี้ข้าวเช้านำกันจ้า แล้วก็อีกหนึ่งเมนู ส้มปลา
ส้มปลา
ส้มปลาขาวเด้อนี่ สาวติ๊กเอ็ดใส่ถุงไว้ สิกินก็เอาออกมา
มีลูกโดดด้วย
มีลูกโดดด้วย ส้มตัว
ใส่ถ้วยสักหน่อย
พวกปลาขาวที่เฮา ปลาน้ำข้นให้พี่น้อง
ปลาน้ำข้น
นี่ตัวขนาดนี้นี่ นี่นี่
พอดีสวยเลยแหละ
แม่น โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตก มาเด้อ มาเด้อ
ลูกโดดหอมๆ
บ่ขมเด้อ แซ่บ ข้าวใหม่ ทั้งขาวทั้งนุ่มทั้งอ่อน
แซ่บมาก
แต่ปีนี้เขาจะใส่ข้าวเหนียวบ่หลาย แค่กุ้มปี แค่พอกินได้ 10 กว่ากระสอบเนาะ
แม่น
สอบใหญ่
มันเป็นข้าวเจ้า ไว้ทำขาย
ราคาดีก็สิอุ้มไปขายอยู่กันแหละ
<laughs>
สดบ่
บรรยากาศสิดีอยู่เด้มื้อนี้ อากาศสิฮ้อนขนาดแหละ เมื่อวานน่ะเฮ็ดเวียกม่วนๆ บ่ฮ้อน เย็น
ตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ย สาวติ๊กไปเก็บข้าวหล่นตามทุ่งนาเจ้าของมาไว้ให้เป็ด บ่าวเคนไปตัดหญ้าสวนปาล์ม
<laughs>
บ่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานวันเสาร์เนาะ
อากาศดี
มีแต่พาน้องอันดาแกงส้มตอนเช้าแม่นแน่
ใช่
มื้อนี้สิพาลูกเฮ็ดหยังเกริ่นไว้ให้พี่น้องแหน่
มันทำข้าวหลามอะ มันจะเป็นข้าวหลามอยู่ปะ
มื้อนี้เพิ่นสิพาลูกทำข้าวหลาม พาน้องอันดาทำข้าวหลาม ตัดไม้มาไว้เรียบร้อยแล้ว พี่น้องไปรับชมในช่องน้องอันดาเด้อ
แม่น ไปทำข้าวหลาม เป็นข้าวหลามอยู่บ่ ต้องมาลุ้น
น้องอันดาก็สิพยายามถ่ายคลิปไว้แต่เสาร์อาทิตย์อย่างนั้นเนาะ เพราะว่าไปโรงเรียนแล้วน้องอันดาไม่ได้ถ่าย บอกถ่ายบรรยากาศโรงเรียนหังบ่กล้า หมู่หลาย บางทีเราก็ต้องให้เกียรติหมู่เนาะถ่าย นอกจากว่าหมู่เขายอมเข้ากล้องนำแบบนี้หั้นนะ มันก็มีผลได้
ผสมดีฮะ
โย่
เยอะขนาดเลย
แซ่บแต่ว่า หอมเนาะ
หอม
ถึงกระเทียมมาก เนี่ย เป็นตัวๆ เลย
โอ้ย สดฮ้อนๆ อีกแล้วมันเนี่ย
พายุวิดแล้วบ่
<laughs> วิดแล้วลูกนี้ ยักลูกใหม่ บ้านเฮาได้ ทางอื่นยังบ่รู้
น่ะ
อาจสิผ่านขึ้นไปเหนือพุ้นแหละเนาะ
ลำบาก ชาวไร่ชาวนาเฮายามนี่
<laughs>
เพราะว่าหลักๆ คือเกี่ยวข้าว ตากข้าวเนาะ
เก็บข้าว เก็บข้าว
มันมีผลอยู่เด้อ ก็บ่อยากให้ข้าวเปียกอะนะ ได้เกี่ยวเลย บางคนก็ตากเต็มลานเลย
จะมาก่อนหน้าที่จะบ่เป็นหยัง เพราะข้าวยังเพิ่งเริ่มแก่เนาะ เพิ่งแก่นะ แม่น นะ ยังทันได้เกี่ยว ตอนนี้ผู้ใดก็เกี่ยวหมดนะ
บ่ขมเนาะ
บ่ขม ร้อนแซ่บ สุดยอดเลย
น้องเห็นอยู่บ่ ถ้วย มันฮ้อนเด้นี่
มันฮ้อน
กินไปเป่าไปอยู่นี่
ซดแฮงก็บ่ได้ มันฮ้อน
พี่น้องหลายคนก็แซวอิจฉาบ่าวเคนสาวติ๊ก บ้านอุดมสมบูรณ์ อยากหยังก็หากินเอา บ่ว่าจะเป็นหน่อมงหน่อไม้ เห็ดหอน ปูปลานาเหนี่ยว พอได้กินจากบ้านสาวติ๊ก พอได้กินพอได้หา แต่ถามว่าถึงกับต้องได้ขายบ่ บ่จ้ะ ช่องอื่นๆ เพิ่นหาหยังเพิ่นสิได้ขายเนาะ เพิ่นทำแพ็คขายนู่นนี่นั่น แต่บ้านสาวติ๊กพอแต่ได้กิน ยกเว้นหน่อไม้ ยกเว้นหน่อไม้ หน่อนางดิน เออ หลาย
หลาย หน่อไม้
สาวติ๊กก็ส่งได้ช่วงหั้นเนาะ มื้อละ 10 โล 20 โลพุ้น หาส่งอยู่
แต่ละพื้นที่ความอุดมสมบูรณ์มันบ่เหมือนกัน
แม่น บ้านสาวติ๊กพอได้กิน
พอได้กิน แต่บ้านสาวติ๊กสิเยอะไปทางหน่อไม้ หน่อไม้นี่หลายบักคัก ฮอดยามเพิ่นละหลาย
ปลาน้ำคงน้ำข้น ลงนี่ลงตงก็พอได้กิน
พอได้กิน
บ่ถึงกับได้เป็นสอบเป็นหาบ
ใช่ เห็ดก็พอได้หา
แม่น บ้านพี่น้องว่า บ้านข่อยหาขอนก็บ่มี ปลามีแต่น้ำ
<laughs>
แห้งไปซื่อๆ นี่ บางคนก็ว่า นกกินเบิดไปซะ บ้านพี่น้องบางคนก็ว่ามันบ่มีปลา พี่น้องคอมเมนต์มากำลังสิขอน ฝนพายุมา บ่ขอนซ้ำ
บ่ได้กินปลาขอนซ้ำเนาะ
<laughs> อ่ะ ท่านน่ะ เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มาแกงเห็ดกินอ้างพี่น้องนี่แหละ ดีกว่า
ครับผม
หายไปเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิถามหา เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่มีจักคลิป
เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปเลย เอ็ดเวียกมืดมื้อเลยเมื่อวานนี้ บรรยากาศดี เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สดต่อ สดต่อ